สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ เพจ Saranrom Coin FC นะครับ วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ นี่วันนี้มีส่งเหรียญนะครับ ภารกิจแรกนะครับ เช็คหน้าเพจ เช็คหน้าเฟซ โปรไฟล์เฟซ แล้วก็ ตอบแชทบางส่วนนะครับ ลงคลิปลงภาพนิ่งบางส่วนแล้ว มีเวลานะครับ ภารกิจสำคัญเลยก็คือแพ็คเหรียญส่งเหรียญให้กับลูกค้านะครับ โอนเงินมาแล้วต้องได้เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูบางส่วนนะครับว่า <coughs> วันนี้ผมส่งเหรียญอะไรบ้างนะครับ อ่าอันนี้มีที่อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูแค่จังหวัดแล้วกันนะครับ รายการแรก <coughs> อ่าเดี๋ยวจะส่งไปจังหวัด สกลนครนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวส่งไปสกลนครนะครับ เป็น เอฟ ซี ทางหน้าเพจนะครับ ได้อะไรไปบ้างนะครับ อ่าเหรียญสองบาทสีเงินนะครับ ปีห้าสิบนี่พี่เขาสั่งไว้สองชุดนะครับ อันนี้ ราคาไม่แพงนะครับ ปีห้าสิบเนี่ยผมซื้อเข้าเหรียญละสามบาท ขายออกเหรียญละสี่บาทนะครับ ขายออกเขาไม่ได้ซื้อขายกันทีละเหรียญนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยกำไรเหรียญละบาท มันจะทำไปทำเพื่ออะไรนะครับ คือคือจะซื้อขายกันครั้งละหลายๆเหรียญนะครับ แล้วก็เหมือนเหรียญพวกเนี้ย จะเป็นการแบ่งปันให้กับนักสะสมมากกว่านะครับ มูลค่าอาจจะไม่สูงนะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ยเอาไปใช้ได้เลย จะเอามาขายทำไมนะครับ คือแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาชอบอยากเก็บอยากสะสม แต่เขาหาไม่ได้ นะครับ เขาหาไม่ได้จึงเกิดการแบ่งปันแลกเปลี่ยนขึ้นนะครับ ท่านอาจจะไม่ชอบเหรียญ ท่านอาจจะชอบรถยนต์ อาจจะชอบพระเครื่องนะครับ ท่านก็เลยอาจจะยอมเสียเงินในส่วนนั้น แต่ว่าบางคนเขาชอบไม่เหมือนท่านนะครับ บางคนเขาชอบเหรียญเหมือนเหรียญอันเนี้ยนะครับเขาหาไม่ได้ เขาก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่เหรียญบางชนิด ยกเว้นยกยกตัวอย่างเหรียญเนี่ย คือราคามันไม่สูงนะครับ กำไรต่อเหรียญก็แค่เหรียญละบาท บาทห้าสิบสองบาทแค่นั้นเองนะครับ การซื้อขายจึงจะเน้นครั้งละเยอะๆนะครับ ไม่ได้ซื้อขายกันครั้งละเหรียญนะครับ อันนี้พี่เขาสั่งไว้สองชุด สี่สิบเหรียญนะครับ อันนี้ส่งไปจังหวัดสกลนครนะครับ รายการแรกนะครับ แล้วก็รายการที่สองอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญตัวเปล่านะครับ เหรียญตัวเปล่าก็คือเหรียญดิบที่ยังไม่ได้ทำการปั๊มขึ้นรูปนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ อ่าไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ อ่าประมาณนี้ละกันนะครับ เหรียญนี้ส่งไปให้กับนักสะสมจังหวัด อ่าเหรียญนี้ส่งไปสมุทรปราการนะครับ อ่านี่ส่งไปจังหวัดสมุทรปราการนะครับ คือมีการซื้อขายชัดเจนนะครับเพจผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ เนี่ยเพจมิจฉาชีพเขาไม่ซื้อไม่ขายกันหรอกครับเขาจะหลอกให้โอนเงินอย่างเดียวนะครับของผมกว่าจะได้เงินแต่ละบาทยากลำบากนะครับไม่ไม่เหมือนมิจฉาชีพนะครับกว่าจะได้เงินแต่ละบาททำคลิปรับซื้อเหรียญ ส่งเหรียญมาขายได้เหรียญแล้วก็ต้องเอาเหรียญไปขายอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะได้เงินง่ายๆเหมือนมิจฉาชีพนะครับเพจจริงจะลำบากนะครับไม่สบายเหมือนมิจฉาชีพอันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้เดี๋ยวให้ดูว่าส่งไปไหนนะครับ อ่าอันนี้ส่งไป ส่งไปพระนครศรีอยุธยานะครับคุ้งลานบางปะอินพระนครศรีอยุธยารหัสไปรษณีย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ พี่ท่านนี้เขาเป็น ลูกค้าประจำนะครับ นี่ได้อะไรไปบ้างนะครับพี่เขาขอแบ่งขอแบ่งเหรียญเนื้อเกินไปนะครับอันนี้ก็ไม่แพงนะครับ เนี่ย ไม่ไม่ได้แพงไม่ได้แพงมากมายนะครับเนี่ยอันนี้ก็แค่หลักร้อยนะครับสองเหรียญอันนี้แบ่งปันให้พี่เข้าไปนะครับแล้วก็พี่เขาได้เหรียญครุฑไปด้วยนะครับ นี่ชุดนี้นะครับพี่เขาได้ไปด้วยนะครับเพจผมมีการซื้อขายจริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีลูกค้ามีตัวตนนะครับคนรับซื้อก็มีตัวตนนะครับใช้โปรไฟล์ของตัวเองไม่ได้ใช้โปรไฟล์คนอื่นนะครับลูกค้าก็มีตัวตนนะครับมีที่อยู่จัดส่งให้จริงๆนะครับแล้วก็ ยังมีคนที่รอส่งเหรียญมาขายอีกนะครับการันตีนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนนะครับสำหรับสำหรับเพจผมช่องผมนะครับ อ่านี่นะครับจะเห็นได้ว่าเหรียญที่ผมมารีวิวให้ดูเนี่ย ผมซื้อมานะครับซื้อมาส่งมาขายพอผมได้เหรียญแล้วผมก็นำเหรียญที่ผมได้มาเอาไปขายต่อนะครับวนเวียนวัฏจักรของผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ซื้อเหรียญมาขายนะครับแล้วก็ได้กำไรจากการขายเหรียญนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพที่หลอกให้โอนเงินนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจแล้วก็ลองแยกแยะ ให้ออกด้วยนะครับท่านจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ อ่าเพจซื้อจริงนะครับมีตัวตนนะครับ <laughs> มีตัวตนแน่นอนนะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับมารีวิวทักทายนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ